น้องเอ๋ยทำอะไรอยู่ครับเนี่ยเอากรวยมาใส่ในสายยางทำไมจะไปตวงน้ำที่ไหนหรือจะไปอะไรยังไงหรือเปล่า
ใช่ค่ะเอยกำลังทำหูฟังพิเศษ
ฮัลโหล หูฟังพิเศษเฮ้ยน่าสนใจเป็นหูฟังที่ฟังได้ทั้งสองด้านนั่นเองใช่ไหม
ใช่แล้วแต่ว่ามันพิเศษหน่อยตรงที่ว่าเราจะทดสอบความสามารถในการฟังเสียง
ฟังดูนี่น่าสนใจมากเลยนะเนี่ย
น่าสนใจใช่ไหมคุณยิ่งอยากทดสอบเป็นคนแรกเลยหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ โอ้โห
นี่เอ้ยยังไม่เคยลองใครนะ
เอาพี่มันจะทดสอบเหรอได้เลยงั้นเดี๋ยวเราไปทดสอบกันเลยดีไหม
ใช่ ไปเลยค่ะและ
อุ้ยเป็นเหมือนมิกกี้เมาส์เลย
ถูกต้องแต่ว่าต้องหลับตาก่อนเพราะเราจะทดสอบกัน
อ๋อโอ้โหเสียงก้องกว้างเหมือนกับพี่อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ในห้อง
ฮัลโหล ได้ยินเสียงเอ่ยจากทางไหนคะ
ได้ยินเสียงเอ่ยมาจากด้านขวามือของพี่
จริงเหรอ
อันนี้ได้ยินเสียงมาจากด้านซ้าย
แล้วอันนี้นะคะ
อันนี้เหรออยู่กลางๆไม่รู้อยู่ตรงไหนอะอยู่ตรงด้านหน้าหรือด้านหลังไม่รู้
แล้วอย่างนี้ล่ะ
อันนี้ก็เหมือนเมื่อกี้เลย
ฮัลโหล
อยู่ด้านซ้ายเดี๋ยวดูซิใช่หรือเปล่าซ้ายอ้าวไม่อยู่
อันนี้
อ้าว มาอยู่ด้านขวาพี่ได้ไงเนี่ยแต่เมื่อกี้อะพี่ได้ยินเอ่ยพูดเนี่ยเหมือนอยู่ด้านซ้ายของพี่เลยนะ
อ่า อ่ะเดี๋ยวเลยลองทำบ้างนะ
ฮัลโหล ตอนนี้พี่อยู่ด้านไหนของเอ่ย
ด้านขวาค่ะ
ด้านขวาจริงหรือเปล่า
จริง
แล้วอันนี้ล่ะอยู่ด้านไหน
อันนี้ด้านซ้าย
อันนี้ด้านซ้ายเหรอ
ใช่แล้ว
แล้วอันนี้ล่ะ
อันนี้ด้าน
อันนี้
กลางๆก็ด้านหน้ามั้งอ่ะ
กลางๆ ตรงนี้ล่ะ
ตรงนี้กลางๆด้านหลังหรือเปล่า
แล้วตรงนี้ล่ะ
ตรงนี้ด้านซ้าย
ตรงนี้ด้านซ้ายของเอ๋ยใช่ไหม
ใช่
อ้าวงั้นเปิดตา อยู่ด้านขวานั่นเองเห็นไหมครับแม่โอ้โหการทดลองของเอ๋ยเนี่ยน่าสนใจมากเลยนะ
จ้า เพราะว่าไปหาข้อมูลมาแล้วเรื่องการรับรู้ของเสียงอันนี้มันเกิดจากการไขว้กันของตัวนำเสียง
เป็นยังไง อ๋อ
ก็คือปลายสายยางด้านซ้ายจะเชื่อมต่อเข้ากับหูด้านขวาแล้วก็ปลายสายยางด้านขวาก็จะเชื่อมกับหู
การรับรู้ทางด้านซ้ายของเรานี่เองนะครับ
สมองก็จะเกิดการรับรู้ที่สลับสับสนกันทำให้เราเข้าใจผิดว่าเสียงมาจาก
มาจากด้านนี้ใช่ไหมเพราะว่าเอยจริงๆแล้วเนี่ยมาพูดทางด้านซ้ายของพี่แต่พี่ได้ยินเสียงเป็นทางด้านขวา
ใช่ ใช่แล้ว
อ๋อ โอ้ยน่าสนใจมากเลยนะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นความรู้วิทยาศาสตร์ที่พี่เอยของเรานะครับเอามาให้น้องๆได้ดูแต่จริงๆแล้วนะครับพี่เองก็มีเรื่องของเสียงนะครับที่เราจะมาถามน้องๆในช่วงของจริงหรือไม่นะครับเป็นเรื่องของเสียงสะท้อนไปติดตามชมกันเลยนะครับว่าเป็นยังไง พี่มีข้อมูลมาว่านะครับระยะที่เราจะได้ยินเสียงสะท้อนเนี่ยต้องเป็นระยะที่ไม่น้อยกว่า 17 เมตรน้องๆลองคิดดูนะครับว่าข้อมูลนี้จริงหรือไม่จริงครับ ยังไม่ใช่ครับ ลองคิดดูอีกครั้งนะครับ คำตอบก็คือ จริงครับ เสียงสะท้อนหรือว่า Echo นะครับ เกิดจากการที่เสียงเดินทางมาตกกระทบที่หูของเราด้วยระยะเวลาที่ห่างกันไม่น้อยกว่า 0.1 วินาที ตามปกตินะครับ ความเร็วของเสียงที่อุณหภูมิห้องประมาณ 340 เมตรต่อวินาที นั่นก็หมายความว่าการเดินทางของเสียงจากจุดกำเนิด แล้วสะท้อนกลับมาภายในเวลา 0.1 วินาที ระยะทางไปกลับก็คือ 34 เมตร ซึ่งเท่ากับว่าระยะห่างจากจุดกำเนิดเสียงไปจนถึงผนังที่จะสะท้อนกลับเท่ากับ 17 เมตรนั่นเองครับ